รักบ้านแหลมไหม รักบ้านแหลมไหม ท่านี้อกซ้ายครับมืออกซ้ายครับ มืออกซ้ายครับอกซ้ายแล้วก็หนึ่งสี่ห้าหก สี่ห้าหก สี่หก สี่หก อันนี้สองอันนี้สองอันนี้สอง เอาของจริงสี่ห้าหก สี่หก หก หกโอเคถ้าเราไปท่ามอเกษตรดีไหม ดีไหมไม่มี
คิดเลย
ท่าที่ตัวเองสวยเท่ที่สุดจัดมา จัดมาท่าไหนก็ได้ครับที่เราที่เราเท่ที่สุดครับ อะไรครับหนึ่งสองสามเฮ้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 มันจะเฮ้ไหม เลือกไม่ไม่ไม่เอาเลย กดไลค์กดไลค์กดไลค์อ่ามีมีมามีมา
หนึ่งสองสาม ลูกครับหนึ่งสองสาม
เอาไหนไม่มาไหน เฮ้ยไหนมาได้รอแล้วคนเดียวเนี่ยพระเอกผมเนี่ยโหได้ไงเนี่ยโหพระเอกผมเนี่ยโหหล่ออยู่คนเดียวเลยอะเอ้า
สองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคครับขึ้นรถครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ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  อ่าแล้วมาหายายนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้ากา ดีมากดีมากได้เลยเดี๋ยวมานอนน้องกัน ได้ได้มีโฮมสเตย์มีโฮมสเตย์ด้วย เยี่ยมเลยเยี่ยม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 อยู่อยู่เบอร์ไหน อ๋อใกล้ๆเอง โอเคอ๋อโอเค เอาเหรอโอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมามานอนกันไหนด้วย โอเคทุกคนโชคดีครับโชคดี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 ทุกคนโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับวิว โชคดีครับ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  โชคดีครับ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะแฮชแท็กชุมชนบ้านแหลม